สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เรามาดูนะคะ การเก็บเกี่ยวข้าวที่เรียบร้อยแล้วจากทุ่งนานะคะ ว่าวิธีการต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาเติมความรู้ในส่วนของชุมชนบ้านเฮานะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนการตากข้าว อันสิถามเป็นภาษาอีสานเด้อจ้า อันที่เฮาตากอยู่นี่เป็นข้าวหยังก็ป้า
ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆ เป็นหยังเฮาคือตากข้าวก่อนจ้า
มันบ่ทันได้แห้งก็เลยเอามาตาก
มาตาก
มาตากให้มันแห้งจั่ง
เอารถเกี่ยว
ข้าวจากรถเกี่ยวเอามาตากให้มันแห้ง แล้วบัดนี้ที่เฮากวาดอยู่นั่นคือกวาดเอาอันนี้ออกบ่จ้า
หญ้า
กวาดเอาดอกหญ้าออก บัดนี้ขั้นตอนหลังตากกวาดเอาดอกหญ้าออกเราไปสู่ขั้นตอนใดอีกบัดนี้
มันแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงไปไว้เทิงเล้า
เก็บใส่ถุงไปไว้บนยุ้งฉางนะคะ เพื่อนๆ หนูสิถามระยะเวลาในการตากนี่โดนปานใดจ้า
สามแดด
โอ้ สามแดด คำว่าสามแดดนี่คือ 3 มื้อบ่แม่ คือจั่งใด อ๋อ สามแดดก็คือ 3 วันเด้อเพื่อนๆ ตอนนี้คันว่าตากเรียบร้อยแล้วกรอกใส่ถุงนี่สิได้ประมาณจักถุงนี่แม่
ประมาณ 40 ถุง
โอ้ เพื่อนๆ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ข้าวเหนียวนะคะ หลังจากที่ตากไปสามแดดนะคะ เนี่ย จำนวนที่นี่เลย ให้ดูในวงกว้างนะคะ สามารถกรอกใส่ถุงนะคะ เป็นถุงข้าวเนี่ยได้ประมาณ 40 ถุง ก่อนที่จะขนเก็บไว้บนยุ้งฉางนะคะเพื่อนๆ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ ปาดแม่ อันขั้นตอนใดยากที่สุดในการเฮ็ดนาจ้า นี่ถามเลยเด้อ
ยากทุกขั้นตอน
ยากทุกขั้นตอนเลยล่ะจ้า
<laughs> เพื่อนๆ ยากสู่ขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยติแม่
แม่น
กะสันจั่งใดก็ได้ฮอดสุดท้ายเราสิได้หุงใส่จานเนาะ หุงใส่ข้าว หุงไปกินกับข้าว ถามตั้งแต่เริ่มต้นเลยแม่ เฮ็ดนานี่ การไถนี่ จั่งไถเริ่มต้นเลยนี่ ใช้เวลาประมาณจักมื้อแม่
ไถฮูด
ไถฮูด
ไถฮูดแล้วก็แล้วแต่เฮาสิไถจักมื้อ ไถฮูดก็มื้อหนึ่งสองมื้อแต่ละท่ง อันนี้ก็มาไถดำค้น ไถหว่าน
หว่าน ไถสองเหล่า ไถค้น ไถหว่าน
ไถแล้วก็มาปั่น
หว่านวันเดียวก็เสร็จ
หลังจากขั้นตอนการไถนะคะ ก็จะเป็นการหว่านเมล็ดข้าว ลงในแปลงที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อน อันนี้หนูถามเป็นความรู้เนาะ ได้ข้าวตากอยู่นี่หน้านี่ตรงประมาณจากไฮนี่จ้ะ
โอ้หลายไร่อยู่
อ๋อ
10 กว่าไร่พู้น
โอ
เพราะว่ามันแล้ง้มันเลยได้ข้าวบ่หลาย
ปีนี้ข้าวแล้งนะเพื่อนๆ
มันว่าฝนดีฮอดอันปลายปีบางหนึ่ง
ฝนดีตอนช่วงปลายปี
เราตายหมดน้ำจังมา
ข้าวตายหมดน้ำถึงเพิ่งมานะคะ จากข้าวเหนียวที่ตากอยู่ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่นะคะ ถ้ากรอกแล้วเนี่ยประมาณ40ถุง จากการทำนะคะทำพื้นที่นาเนี่ยประมาณ10กว่าไร่ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การทำนาเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นข้าวที่กินแต่ละเม็ดนะคะ ทานให้หมด ทานให้หมด ก่อนสิปิดคลิปมื้อนี้สิถาม คุณป้าเด้อว่า อยากฝากถึงคนกินข้าวจังใดแน่จ้า
น้อมตอบแน่ล่ะ
จ้า
อย่ากินทิ้งกินขว้างหลาย
อยากกินทิ้งกินขว้างนะเพื่อนๆ กว่าจะได้เป็นเมล็ดขึ้นมามันลำบากมันยาก
ลำบากมันยากกว่าจะได้มาแต่ละเม็ด
แต่ลงทุนนี่คุ้มค่าบ่แม่
บ่ ขาดทุน
ลงทุนคือ
ค่าไถค่าปุ๋ย
โอ้เพื่อนๆขาดทุนนะคะ ค่าไถค่าปุ๋ย
ช่วงกินให้เบิดนั่นเด้อจ้ามันเฮ็ดยาก
<laughs> กินให้หมดนะคะเพื่อนๆ โอเค
ยากค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก่อนที่จะกรอกข้าวนะคะใส่ถุงเพื่อที่จะเก็บไว้บนยุ้งฉางนะคะ ต้องเอามาตากก่อนอย่างน้อย3แดดนะคะ3แดดก็คือ3วัน แล้วก็ต้องกวาดเอาดอกหญ้านะคะ ที่ผสมมากับข้าวเปลือกเนี่ยนะคะที่ตากอยู่ จะต้องกวาดออกให้สะอาดเลยก่อนที่จะบรรจุในถุงข้าวนะคะ
จะได้แต่ละเม็ดทำยากเลย
ข้าวแต่ละเม็ดทำยากมากๆค่ะ ยืนยัน จากคุณแม่ที่ทำข้าวเองปลูกเองตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มต้นการไถเลยนะเพื่อนๆจนถึง จะเก็บเข้าสู่ยุ้งฉางค่ะ โอเค บ๊ายบาย